ชิดนิดนึงชิดเดินหน้ามา
ข้างหลังเดินหน้ามาให้ชิดเก้าอี้เลยครับครับผม
ด้านหลังก็ยังมาแล้ว
นะครับ ชื่อตั๊กวัชเรนนะครับซึ่งเป็นนักร้องที่มีเสียงไพเราะนะครับก็จะมาการเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของนักร้องท่านนี้นะครับ ส่วน
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับในกระทรวงสาธารณสุขของประเทศลาวแล้วก็ คุณหมอตามโรงพยาบาลต่างๆในประเทศลาวจะมาเยี่ยมเยียนประเทศไทย
ก็ จัดงานในเรื่องในโอกาสที่พุทธศาสนานะครับครบ สองพันหกร้อย ปีนะครับก็ยังมีหลายงานที่ รวมถึงคณะต่างๆผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับที่ช่วยซื้อบัตรการกุศลในครั้งนี้นะครับ ก็พวกเราขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อนุญาตครับกราบเรียนท่านผู้การเกี่ยวกับเรื่องของบัตรที่ว่า ถ้าหากว่ามาหลายคนจัดให้เป็นโต๊ะเนี่ยเรามีเครื่องดื่มมีอะไรหรือเปล่าหรือว่าเป็นโต๊ะเปล่า
ครับในในค่ำคืนนั้นก็จะมี
คุณวิทย์ วัฒนศิลป์ค่ะ คุณวิทย์ วัฒนศิลป์